ก็ขอโอกาส จากคณะสงฆ์ จากสมณเณรน้อย ทุกรูป โอ้ดีใจ ได้มาร่วม ได้มาร่วมกับลูกเณร ได้มาร่วมกับ ครูบาอาจารย์ ท่าน มหา โอ้เพิ่นเป็นด็อกเตอร์เพิ่นเด้มหากล่าวประโยคด็อกเตอร์ เณรน้อยเอ้ย เอาให้มันได้คือเพิ่นเด้อ เออเพิ่นเก่งหลาย เออ เก่ง ยังมาร่วมปฏิบัติมาเป็นกำลังใจเราอีก นั่นคือผู้นำ ถ้า เราจะให้ เรียกอาจารย์อาจารย์ก็คงจะไม่ เสียหายเนาะคงจะดี ท่านเป็นผู้นำท่านเป็นผู้ให้ ให้แบบให้อย่าง ก็รวมไปทั้ง ขอ เจริญพรญาติโยม ขออนุโมทนา ในน้ำจิตน้ำใจของพวกเราทั้งหลายด้วย ที่ยังใฝ่ต่อการอยากจะประพฤติปฏิบัติ ปีนี้ เอาเริ่มต้นหน่อยหนึ่ง ดูหนังสือ <laughs> ดูข้อปฏิบัติ ว่าปีนี้เป็นปีที่เจ็ด ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสี่ ที่ ได้มารวมกันปฏิบัติ ให้ชื่อข้อปฏิบัติว่า สันโดษภาวนา สันโดษภาวนา เอาความหมายไปใส่เอาสันโดษ อืมสันโดษคือความยินดีคือความพอใจ คือความมักน้อยคือความพอดีโอ้ยหลายอย่างไปสันโดษนี่เนาะแล้วแต่จะแปลไป ภาวนา ภาวนาก็มีความหมายอีก คราวหนึ่ง มีคนไปถามหลวงปู่ชา ถามว่า กับผมเป็นคนมีภาระมาก มีโอกาสน้อยที่จะได้ภาวนาปฏิบัติธรรม ก็เลยอยากได้ของง่ายๆ ใช้เวลาน้อยๆ ง่ายๆ อันนี้ก็คงเป็นความคิดเห็นของคน ชอบอย่างนั้น อืม ถ้ามีอย่างนั้นก็อยากได้อย่างนั้นเพราะมันง่าย ใช้เวลาไม่มาก ก็เลยไปถามหลวงปู่ หลวงปู่ กับผมไม่มีเวลา ที่จะมาวัด ที่จะมานั่งเป็นคืนเป็นคืน อยากได้ภาวนาแบบง่ายๆ มีไหม หลวงปู่ชาตอบ มี มี ที่จริงมันก็มีทุกอย่างนั่นแหละเนาะ ถ้าว่ามันมีมันก็มีทุกอย่าง ภาวนาถ้าว่าง่ายมันก็ไม่ยาก ถ้าว่ายากมันก็ไม่ง่าย หลายอย่างหลวงปู่พาปฏิบัติ อาศัยข้อมูลเหตุผลหลายเหตุผล มาเป็นเครื่องกระตุ้นความรู้สึกเรา บางทีก็เหมือนกับง่ายๆ บางทีก็ไม่ง่ายเลย ประมาณอย่างนี้ แล้วหลวงปู่ก็เลยบอก ถ้าเอาง่ายๆ คิดดีๆ นี่ภาวนาง่ายๆหลวงปู่ชานะ คิดดีๆ พูดเท่านี้ก็เฉยอยู่ก็ไม่ว่า คนนั้นก็สงสัยไหนหลวงปู่ไม่เห็นว่าภาวนา นั่นเนี่ยเท่านี้แหละ คิดดีๆ ก็ให้ความจำกัดแค่นี้ว่าคิดดีๆ ทีนี้ถ้าจะขยายความ ก็ไปขยายเอาเอง คิดดีๆ ถ้าคิดดีๆแล้ว เราคงไม่ทำผิด เราคงไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราคิดดี เหมือนกับคำที่เราว่า มองสิ่งที่ดีด้วยใจดีมีแต่ได้ มองสิ่งที่ร้ายด้วยใจดี ไม่มีเสีย หลายๆคำที่เราเอามาพูดก็เป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจต่อความรู้สึก เป็นข้อมูลที่เราจะเอามาพิจารณาอยู่ แต่ว่า เรามันยังขาด ขาดความ มั่นคง ขาดความสงบ ขาดสมาธิ เอาง่ายๆ ขาดความสงบ ใจเรายังไม่สงบ พิจารณาอะไร พิจารณาอะไร มันก็ยังไม่ ยังไม่ได้สมบูรณ์ มันยังไม่ได้สมบูรณ์ เมื่อเห็นเหตุอย่างนี้ เมื่อเห็นข้อมูลเบื้องต้นอย่างนี้ หลายวัดหลายสำนักหลายที่รวมทั้งพวกเราทั้งหลายทุกครั้งทุกข่าวก็ดี เรายังไม่ทิ้งความสงบข้อปฏิบัติเพื่อเป็นไปเพื่อความสงบ ฐานอันนี้ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าขาดฐานความสงบตัวนี้ไม่มีจิตใจก็วุ่นวายบอกแวก ประมาณอย่างนี้ เอาข้อมูลเนาะ หลวงปู่โยมให้ชื่อให้ให้หลวงปู่ก็เลยเป็นหลวงปู่ไปเลย หลวงปู่คือผู้เฒ่า มาดูลูกดูหลานมาแสดงความยินดีมาดีใจกับลูกกับหลาน โอ้เท่านี้ก็ได้มากแล้วนะเณรน้อยเอ้ย อืมพอหลวงปู่เฒ่าแล้ว วิธีการของหลวงปู่ชา จะไม่ไปเน้นตำรับตำราคัมภีร์อะไรมากมาย แล้วจะไม่ได้เอาสิ่งที่ลึกลับซับซ้อน มาปฏิบัติ เอาง่ายๆต้นๆพื้นๆ คือความอดทน ธรรมที่เราที่พื้นฐานที่หลวงปู่พาทำ ขันติธรรม พาทำมาก จนพูดกับคนรุ่นหลังให้ฟังว่าหลายคืนไม่ได้นอนหลายวันไม่ได้ฉันข้าว หาความอดทนทำความอดทนปฏิบัติเอาความอดทน ความอดทนจึงเป็นธรรมที่สำคัญ ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ถ้าขาดความอดทนแล้ว ยากที่จะสำเร็จ เป้าหมายต่างๆพลาดไปหมดไปไม่ถึงนะเพราะขาดความอดทน เมื่อมองคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ดี โอ้คือยิ่งใหญ่มาก หวังแต่ว่าบางคราว อดอาหารกลั้นลมหายใจ อืมก็ถือว่าสุดสุด <laughs> สุดในความอดทนสุดในความภาคเพียร อยู่ในความอดทนนั้นมันก็เป็นการภาคเพียร เพียรเพื่อให้เราอดทน อดทนเพื่อเอาความเพียร นั่นคือบารมี ไปมองพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดีครูบาอาจารย์ต่อๆมาก็ดี โอ้ท่านทำมากจริงๆ เอาหลวงปู่ชา เพื่อนบอกว่า ฉันข้าวเสร็จวันลงอุโบสถมาร่วมลงอุโบสถกับพระเจ้าพระสงฆ์ อืมวันต่อไปขึ้นเขาไป ไปตั้งใจภาวนา ภาวนาก็คือเอาความอดทนเป็นพื้นฐานเอาความอดทนนั่ง นั่งก็ได้พุทโธบ้างได้ไม่ได้บ้างละบางทีแรกๆได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนมากไม่ได้ เพราะมันยังเป็นเบื้องต้นอยู่เพราะเรากำลังทำอยู่ มันเหมือนเราทำสิ่งอื่นๆก็เหมือนกัน มันไม่เป็นเลยเราทำอะไรอะไรกลัวมันจะมาเป็น กลัวมันจะมาเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็น ยิ่งคำว่าสงบสงบนี้ ยิ่งเป็นของละเอียดอ่อนมากจริงๆไม่ง่ายไม่ง่ายสำหรับที่จะทำใจให้สงบ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องท้าทายท้าทายความสามารถความอดทนของคนอยู่ ผู้ใดมีความสามารถผู้ใดมีความอดทนผู้ใดมีความตั้งใจจริงสัจจะอธิษฐานต่างๆเอามารวมกันใส่นั่ง หลวงปู่บอกว่าเบื้องต้นๆนั่ง ให้มันได้นั่ง ใจเราถ้ามันถามตัวเองก็ว่านั่งแล้วได้อะไร ตอบมันไปเลยได้นั่ง ได้นั่ง ไม่ได้นั่งเอาอะไรเอานั่งเอานั่ง พวกเราทั้งหลาย นั่งนี่แหละ ได้นั่งนี่แหละนั่ง มันจะได้ความอดทนถ้าเรานั่งได้นานๆ นั่งนั่ง ชอบใจคนกลุ่มหนึ่ง แต่เขาไม่ใช่นักบวช แต่เขาชอบปฏิบัตินั่งเขาบอกว่านั่งให้มันตายไปเลยไว้โอ้เขาเก่งมาก นั่งเป็นสิบชั่วโมงนั่งเป็นสิบเป็นยี่สิบชั่วโมงบางทีนั่งทั้งกลางคืนกลางวันนั่งนั่งไปเลยไม่ลุกไม่กินข้าวไม่ทำอะไรเลย อำนาจของความสงบ กลัวเราจะไปคุมกลัวเราจะไปสร้างสิ่งนั้นได้นั่นคืออำนาจนั่นคืออำนาจ แต่ถ้าเราวอกแวกนิดหน่อยโอ้ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ้อยอ้อยไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจ อ๋อ นั่งให้มันตายไปเลยว่าอย่างนั้นนั่งให้มันตายไปเลย มันก็เลยไปต่อสู้ ต่อสู้กับเวทนาเวทนาคือตัวกลางกั้นเป็นกำแพงมหึมากั้นอยู่เนี่ย กั้นภพกั้นชาติกั้นอะไรเอาไว้นี่ อืมกั้น มหึมามาก ยิ่งคนอ่อนแอสิ่งนี้ยิ่งหนายิ่งใหญ่มาก จนคนท้อถอยบอกตัวเองโอ้ยคงไม่ได้คงไม่ได้ประมาณนั้น นี่ความอดทนนะเนาะความอดทน ต่อสู้กับเวทนาเนี่ยเวทนาเวทนาตัวนี้มันตัวกำแพงตัวกำแพงที่สำคัญ อืมแล้วนั่งไปทีแรกๆเราก็สบายสบายอยู่ต่อมาเจ็บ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 ค่อยเจ็บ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 ทีละน้อยทีละน้อยเจ็บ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 ได้มากขึ้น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  โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวถ้าคนอ่อนแอก็ ยี่สิบสามสิบไม่โอ้ยไม่ไหว ประมาณอย่างนี้ สรุปรวมแล้ว เราจะมาฝึกหัดตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนเราเราคงไม่ได้อะไรง่ายๆหรอก ยิ่งเป็นความดียิ่งเป็นความมั่นคงยิ่งเป็นความสงบแล้ว เราก็ต้องกล้าปฏิบัติเอาเราจึงจะมีสิทธิ์ในสิ่งนั้นฉะนั้นพวกเรา เอ่อครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสี่ว่าอย่างนั้นเป็นยังไงบ้างไม่รู้เราได้มาทำทุกครั้งทุกคราวไหม แล้วเราได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมทางกำลังใจ ถ้าพวกเราทั้งหลายได้เพิ่มขึ้นได้กำลังใจเพิ่มขึ้นได้ได้ทำได้มากขึ้นอันนี้มารวมกันเพื่อฝึก เมื่อฝึกไปแล้วเราจะไปทำทดลองทดลองเวลาเราอยู่คนเดียว ว่าเราจะได้ขนาดไหน เอาความอดทนนี่แหละเป็นตัวว่า นั่ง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 เนี่ย เอานั่งนี่แหละเป็นหลักนั่งนั่ง เคยพูดให้ฟัง มีหลวงพ่อองค์หนึ่งที่ว่าเป็นกำลังใจเนาะ อืมเป็นกำลังใจเณรน้อยด้วยก่อนที่จะไปนอน คนเก่ง คนเก่งต้องกล้าทำสิ่งที่ คนทำไม่ได้นั่นนะจึงจะเก่ง ท่านบอกว่าท่านบวชมาสี่ปี อุปถากครูบาอาจารย์อุปถากครูบาอาจารย์เรียนหนังสือ ก็พอสมควรจำไม่ได้ว่าท่านเรียนไปถึงไหนแต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติ เรียนเฉยๆไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติก็ยังไม่อะไรเหมือนเรามีกับข้าวเรามีของใช้เราไม่ได้ยังไม่ได้ใช้มันก็ยังไม่มีอะไร มันก็ประมาณนั้นน่ะ อืมมันประมาณนั้น ทีนี้ต่อมาเมื่อพรรษาที่สี่นี่อยากสึก เพราะไปรักผู้หญิงอย่างที่ว่าเนี่ยจิตใจของนักบวชก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะ โอ้ยรัก ถ้ารักคำว่ารักเนี่ยมันคงจะมันหลวงปู่ก็ไม่เคย เขาว่ามันมากมันมากจริงๆมันมากเกินจะไม่เอาเอาไม่อยู่นะเขาว่าอย่างนั้นเอง ก็เลยคิดว่าจะสึก ไปบอกโยมแม่โยมแม่ก็ว่าเอออะไรลูกเอ้ย เราก็บวชมาพอสมควรนะหมดบุญแล้ว ก็ไม่เป็นไร อืมคนเขาก็เป็นอย่างนี้ละอะไรประมาณก็เข้าข้าง แต่เพิ่นมีอุปนิสัยเพิ่นมีปัจจัยของเพิ่นเองว่าหลวงปู่เลยว่าประมาณนี้ ก่อนวันที่เพิ่นจะสึกสมมติว่าพรุ่งนี้ล่ะจะสึกแน่นอน ยังยังไม่แน่นอนบอกว่าพรุ่งนี้เป็นคำตอบ เมื่อบอกตัวเองว่าเราบวชมาตั้งสี่ปีเรียนก็พอสมควรรู้หลายอย่างหลายเรื่องแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติ ก่อนที่จะสึกออกไปเนี่ย ขอปฏิบัติสักคืนหนึ่ง คำตอบคือพรุ่งนี้ ถ้ายังเหมือนเดิม ยังอยากเหมือนเดิมหรือไม่เปลี่ยนแปลงนั่นน่ะคอยว่ากันพรุ่งนี้หกโมงเพิ่นว่า เณรน้อยลองดูเด้อ เพิ่นทำยังไง เย็นมาหกโมง นุ่งสบงทรงจีวรพาดผ้าสังฆาติ เดินมาต่อหน้าพระพุทธรูป ตั้งใจกราบ กราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ ยกมือเป็นนมขึ้นบอกว่าบอกพระพุทธรูปบอกว่า วันนี้ข้าพเจ้าจะนั่ง ถ้าไม่ถึงหกโมงเช้าจะไม่ลุก ตายก็ตาย ถ้าไม่ตายก็จะลุกขึ้นหกโมงเช้า ถ้าตายก็แล้วไปอะไรไม่รู้ท่านอธิษฐานไปขนาดไหนไม่รู้ แล้วจะสึกหรือจะอยู่ก็บอกว่าหกโมงเช้าเป็นคำตอบ ว่าจะอยู่ต่อไปที่จริงใจมันออกไปหมดแล้วแต่ว่ามาทำจริงนี่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนั้น เป็นคำตอบอีกคำตอบ โอ้ยเณรน้อยเอ้ย คนเก่งไม่เท่ากันจริงๆ คนดีไม่เท่ากันจริงๆบุญบารมีของคนไม่เท่ากันจริงๆเพราะการกระทำไม่เท่ากัน ท่านเข้ามานั่งขังต้นต้นพุทโธพุทโธตามครูบาอาจารย์สั่งสอน ชั่วโมงแรกได้อยู่ มีอยู่สลับสลับพอมีอยู่ ชั่วโมงที่สอง ตัวที่มันมาแย่งตัวที่มันมาแย่งขึ้นมาแย่งก็คือความเจ็บปวด มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันก็มาลดพุทโธพุทโธให้หายไปให้หายไปให้หายไป ชั่วโมงที่สอง พุทโธอังไม่เอา มันอยากไปทางนี้ยึดไว้อย่างเดียวคือนั่ง ไม่พลิกไม่เปลี่ยน นั่งอย่างเดียว นั่ง จิตใจมันไม่ไปเลยทีนี้มันจะมันมันจะเข้ามามันจะไม่หนีไปเที่ยวหนีไปดูนั่นดูนี่คิดไปนู่นไกลๆก็สนุกสนานเนี่ยอันนั้นมันไม่ไปมันจะมาอยู่กับเนี่ย มาอยู่กับเวทนากับความเจ็บปวดตาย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 โอ้ยตายโอ้ยตายมันไม่ไปคิดไปคิดออกไปมันก็ไม่ไป มันเป็นโอกาสผูกจิตผูกใจ จะว่าเป็นผู้รู้มันก็รู้รู้รู้มันสู้กันมันสู้กัน ไม่ได้ไปที่ไหน ชั่วโมงที่สามที่สี่บอกว่าหลานเก็บ ชั่วโมงที่สี่ที่ห้าลูกเก็บ ชั่วโมงที่หกที่เจ็ดพ่อเก็บแม่เก็บ ชั่วโมงที่เจ็ดที่แปด ปู่เก็บย่าเก็บ เพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าเหงื่อเป็นเม็ดเป็นเม็ด โอ้ยเพิ่นไม่ไม่ขายความเพียร ไม่ขายสร้างความอดทน อืมเป็น ภูเขาอันมั่นคงมากั้น <laughs> ต่อสู้มันประมาณ สิบชั่วโมงชั่วโมงที่สิบ เริ่มเบา เริ่มลงที่จริงมันลงตั้งแต่แปดเนี่ย ตั้งแต่ปู่เก็บย่าเก็บก็เริ่มลงแล้ว เริ่มลง ชั่วโมงที่สิบ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานสติพิจารณาเห็นกายในกายสักแต่ว่ากาย มันแยกเองมัน ทั้งทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าข้าพเจ้าจะ ปฏิบัติไม่ขอแบงบารมีนั่นบารมีนี่จะปฏิบัติ มหาสติปัฏฐานไม่ได้คิดถึงเลยไม่แต่จะนั่งอย่างเดียว แต่ธรรมมาเกิดขึ้น มหาสติปัฏฐานมาเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ผู้อธิษฐานเอาขอเอาไม่ใช่ไปไม่ไปเกิดกับผู้นั้นเกิดขึ้นผู้ปฏิบัติ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานสติพิจารณาเห็นกายในกายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันแยก มีใครเจ็บมีใครเป็นมีไม่มีอะไรโอ้เนี่ยเรามองไปที่มันจะว่างโล่งมันจะเห็น เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานสติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาสักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ธรรมทั้งหลายจึงเกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติ ทำอะไรไม่ว่าทำอะไรละพอเป็นจึงเป็นพอมีจึงมีพอเกิดขึ้นจึงเกิดขึ้น ถ้ามันพอ <laughs> อันนั้นเพิ่นทำเออที่จริง โอ้เณรน้อยเอ่ยมันน่าจะเสี่ยงเนาะ คืนเดียวสิบชั่วโมงเอง ธรรมชาติทุกอย่าง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หลายอย่างเป็นสัญลักษณ์ให้เราเห็นเหมือนกับพระอาทิตย์เห็นไหมตื่นเช้าขึ้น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  ขึ้นอยู่หกชั่วโมง ลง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 หกชั่วโมงตก ตกแล้วไปไหน ไปหาทางขึ้นอีกเพื่อจะขึ้น ลูกใหม่ไหมอย่าไปคิดมาก นี่คือวัฏฏะสงสารเวียนให้เราเห็นได้หลายอย่างอยู่อย่างนี้นะ เออฉะนั้นคำตอบคือคือการกระทำถ้าพอถ้าพอสงบ ใจนี้สงบ ถ้าไม่พอ ไปร้องขออ้อนวอนให้เทพเจ้าที่ไหนที่ไหนมาช่วยก็คงช่วยเราไม่ได้ พุทธศาสนาเราจึงไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆคือการกระทำ นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราทำน้อยได้น้อย ไม่ได้มากหรอกเพราะเราทำน้อย ถ้าเราทำมาก เราคงไม่ได้น้อยหรอกเพราะเราทำมาก ความดีก็ดีความชั่วก็ดี ทำชั่วน้อยอยากได้มากผิด ทำดีมากอยากได้น้อยผิด ทำเท่าใดได้เท่านั้นนี่คือความเป็นธรรมนี่คือธรรมอันเป็นธรรมชาติ ดังนั้นพวกเราทั้งหลาย แม้แต่จากบ้านจากพื้นที่มาจากวัดวาอาวาสมาทั้งๆที่เป็นหน้าเข้าพรรษา พวกเราทั้งหลายเห็นประโยชน์อย่างนี้เราจึงมารวมกัน เพื่ออาศัยซึ่งกันและกันมาเป็นกำลังใจร่วมกัน เนาะอืมเพื่อจะทำสิ่งนี้ได้ตามกำลังของแต่ละคนแต่ละคน คิดว่าถ้าเราตั้งใจแล้ว ก็คงจะได้ ไม่มากมันก็คงจะน้อยไม่น้อยก็คงจะมากตามใครตามมันก็มองดูเอาเองเอา ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็คงเป็นวันเริ่มต้น อืมเราได้มารวมกันก็ขออนุโมทนา บุญกุศลที่เราทำแล้วก็คงจะไม่ขอมาอุดหนุนจุนเจือให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้หรอก ธรรมชาติก็คงเป็นธรรมชาติเออเมื่อเราทำแล้วอันนั้นก็คงเป็นของเราทุกคน เออสำหรับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ก่อนอนุโมทนาสาธุกับทุกคน